อ่าสวัสดี เอฟ ซี นะครับก่อนปีใหม่วันนี้พา เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนมาดูชุดสองคูณสอง ชุดสองคูณสองวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับสิบสองนิ้วนะครับเสียงแหลมก็ผมจะใช้เป็นดอกตองแปดเนาะ หัวจรวดครับแล้วก็ เอ็น พี อี นะครับ ตู้นี้ก็เอาให้พี่ๆดูก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่เขาก็จะมีพวกฟิลเตอร์นะครับตะแกรงปั๊ม จากโรงงานนะครับบริษัทนี่ครับ สองตู้ครับผม จะเป็นชุดสองคูณสองตู้นี้ก็จะเป็นไม้อัด ไม้อัดตัวนี้ก็จะเป็นไม้ เบาๆครับไม้ ไม้ตาภูเขานะครับไม้อัด นี่ครับ ส่วนตู้เบสมาดูตู้เบสกันครับตู้เบสก็จะเป็น ตัวนี้ผมจะไม่แกะนะครับเพราะว่าเป็นตู้ใหม่ใหม่เอี่ยมเลยครับเขาก็จะมี ความหนาอยู่ที่ ยี่สิบมิลครับผมตัวนี้ทำลบเหลี่ยมมาอย่างดีครับ ตู้เบสสมัยใหม่ก็จะมีรูปแบบในการ อำนวยความสะดวกนี่เลยครับทำมือจับให้พร้อมนี่ครับ ด้านล่างด้วยครับสองฝั่งครับเวลาพี่ๆเพื่อนยกก็สองคนสองฝั่งเวลายืนก็นี่ครับ ช่วงที่เรายืนเราประมาณนี้ได้ครับ แก้ปัญหาการปวดหลังปวดเอวได้ดีมากเลยครับเขาทำมาดีมาก ด้านหลังด้านหลังของตู้นี่ครับจะเป็นรองอ่ารอง รองเท้ารอง รองพื้นของของตู้นะครับมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ เวลาวางมันจะทับตรงนี้ไปเนาะ มาดูด้านหลังครับด้านหลังของตู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ราคาไม่ต้องสนใจนะครับมาดูตรงนี้เลย นี่ครับสเปคคอนครับผมสเปคคอน หรือจะเป็น หัวพ่วงดำดำแดงนะครับแล้วแต่ชนิดตู้ที่พี่วินเพื่อนทำหรือว่าสายช่าง ทำออกมา เอาไว้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเพจ เพจเป็นแป้นแป้นเพจเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเขา ก็จะเรียกว่าสเปคคอนนะครับสายลำโพงนะครับ สองอันก็คือเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างระหว่างด้านนี้ นะครับกับด้านนี้ครับผม อ่าด้านบนเหมือนกันนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ ตู้เสียงกลางก็จะเป็น อ่าสเปคคอนอ่า สองช่องนะครับเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างตัวนี้ขออภัยนะครับเสียงมันก็อาจจะอยู่ หน้าถนนนิดนึงนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนรถเดินทางกันเยอะครับช่วงนี้ อ่า นี่ครับชุดเบสสองคูณสองก็จะมี อ่าลำโพงเบสนะครับคู่นะครับสิบแปดหรือสิบห้านิ้วก็ได้ก็เขาจะเรียกว่าสองคูณสองนะครับ อ่าตัวนี้ผมใช้สิบแปดนิ้วครับผม นี่ครับ แล้วก็สิบสองนิ้วคู่อ่า มาดูเครื่องปรุงอ่า มาเลยมาเลยวันนี้ เพื่อนๆที่กำลังจัดเซตเครื่องเสียง ต้องการประเภทที่ว่า ง่ายสุดแล้วก็เบาสุด แล้วก็ ใช้งานได้ เขาอ่าเขาเรียกว่า จบนะครับจบเปิดเปิดแล้วอ่า ให้ให้กำลังเสียงที่ที่น่าพึงพอใจ ผมจะเลือกใช้ ตัวนี้คือเบาครับหนึ่งแหละเบาครับเป็น switching นะครับ ตัวนี้ gain ผมเอาอารมณ์ไม่สุดนะครับ เพราะว่ากำลังขับเขาเหลือเยอะนะครับฝั่งละพันห้าร้อยวัตต์เลยทีเดียวเด้อ ของเจ้านี้ครับ นะครับส่วนสัญญาณที่แยกเสียงออกไปเป็นเสียงกลาง เสียงเบสเสียงแหลมตัวนี้ผมใช้สองทางนะครับ ใช้สองทางของยี่ห้อนี้ครับ อ่ามาดูตัว กันกรอง เสียงนะครับเป็น อี คิว อี คิว ตัวนี้แยกเป็นสองฝั่งนะครับเป็นสไลด์สั้น สองฝั่งนะครับชั้นเดียวครับผม เสียงดีครับรุ่นนี้ครับดูยี่ห้อเขานี่ครับไมอ่า ดูใกล้ๆเนาะอันนั้นจะเป็นไมโครเทคหรือเปล่าครับ อืม อ่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับด้านบนนะครับ ไฟนะครับตัวไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อมระหว่างปลั๊กไฟ สาม สามตัวนี้ครับเอามารวมกันนะครับ หรือตัวบนนะครับ อ่ะมาไล่ดูตัวบนก่อนครับมิกเซอร์ครับมิกเซอร์จะเป็นมิกเซอร์ประเภท อนาล็อกเนาะใช้งานง่ายสำหรับพี่ๆเพื่อนเนาะ นี่ครับสัญญาณเข้านะครับไมค์นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ jack phone ก็ได้นี่ครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้ jack phone ก็ได้ครับผม ห้าช่องทางห้าหก นี่ครับหกช่องนะครับแล้วก็จะมีสัญญาณเข้าตรงนี้ เป็น sound เข้าตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณขาออกครับผมขาออกแล้วก็ นี่เรามาเลือกตรง line แอล อาร์ นะครับ main out นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวควบคุมนะครับการส่งสัญญาณออกไปนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งสัญญาณ ที่มาจาก ซาวข้างนอกนะครับมาจากเสียงด้านนอกก็จะรับตัวนี้แล้วก็ volume ก็อยู่ตรงนี้นี่ครับ volume อยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเร่งให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ อ่ามาดูคร่าวๆกันเนาะ ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กปลั๊กไฟตรงนี้ นี่ครับที่ผมบอกว่าเพื่อนๆนะอ่า ตัวนี้ power อ่า cross อี คิว อ่า อี คิว cross นะครับแล้วก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อี คิว cross แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับเราก็จะมารวมตรงนี้ ครับรวมตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนสายลำโพงสายลำโพงซ้ายขวาก็จะเป็นตัวนี้แยกเป็นนะครับ เข้ามาสองฝั่งอันนี้สัญญาณขาขาเข้าจากจาก อี คิว นะครับ อ่าอาจาก cross นะครับจาก cross จาก cross มาเข้านี้นะครับก็จะเป็นแยกซ้ายขวานี้ก็ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเบส อืม เบสกลางแหลมเบสกลางแหลมนะครับเป็นสองนะครับตัวนี้ก็จะใช้กับสองคูณสองนะครับ อย่างพี่ๆเพื่อนๆเห็นด้านหน้านะครับสองคูณสองตรงนี้มีอะไรบ้างเนาะ นี่ที่สำคัญหลักๆหลักๆเลยนะครับ อ่ามีมิกเซอร์ครับผม ขออภัยนะครับขออภัยนะครับอ่า มันหลุดมันหลุดเนาะนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ครับอนาล็อก อ่าปลั๊กไฟขาดไม่ได้ครับปลั๊กไฟเอาไว้เชื่อมระหว่างสายปลั๊กไฟหลายๆตัวเนาะ ไว้อยู่ในในกล่องกล่อง rack ครับผม อี คิว อี คิว cross นะครับแล้วก็ power นะครับชุดนี้เป็นชุดที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับมือมือใหม่แล้วนะครับ อ่าจะเป็นอนาล็อกนะครับ นี่ครับ gain เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆปรับ ปรับย่านความถี่หรือว่าท่านใดที่เคยใช้แล้วก็ขออภัยนะครับอ่าสำหรับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ก็ท่านใดที่มาเอาที่ร้านนะครับหรือซื้อร้านไหนก็แล้วแต่ก็ให้ทางซาวของร้านเนี่ยเขาปรับปรับไว้ให้นะครับ แล้วก็อ่า ดูลักษณะการปรับเอาไว้ อ่าแคปเอาไว้ก็ได้นะครับพี่บีนเพื่อนแคปเอาไว้ก็ได้ อ่าถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยปรับนะครับ นี่ครับ อี คิว อี คิว นี่ครับแยกเป็นสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็จะเกือบจะเป็นแฟลตแล้วนะครับก็ก็นิดนึงครับดึงขึ้นดึงลงนิดเดียวครับ ย่านความถี่ขึ้นลงนิดเดียวครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดึงลงก็ตัดตัดย่านความถี่ ตรงนี้อยู่ที่ สองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ประมาณพอๆกันครับย่านความถี่ตรงนี้ครับ ส่วนวอลลุ่มปลั๊กไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นสัญญาณไฟที่เข้ามาก็จะมีดิจิตอล ระบุไว้ว่า กำลังไฟเข้ามาสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับเป็นโวลต์นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าเป็นโวลต์ ก็ถือว่า เยอะนะครับเต็มที่เลยไฟที่บ้านครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุดเครื่องเล่นนะครับโน้ตบุ๊ก อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ฟัง sound ดูเนาะ เสียงรถเยอะนะครับขออภัยพี่เพื่อนแล้วกันนะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ ลองมาลอง test เครื่องเสียงดูครับ ปุ๊บ นี่ครับ อ่ะมาดูใกล้ๆกันเนาะ นี่ครับฝากให้ เอฟ ซี ต้อนรับปีใหม่กันในชุดสองคูณสองครับ ใครที่หาอยู่นะครับ อ่าได้ฟังไปคร่าวๆแล้วนะครับนี่สำหรับชุดสองคูณสองนะครับชุดนี้ ถ้าตัวนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับจบจบที่นะครับพร้อมสายพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับอันนี้ไม่รวมกับไมลอยนะครับ สี่หมื่น บาทถ้วนเลยนะครับ ตัวนี้จะแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าเอากำลังขับเหลือๆเป็น switching ครับตัวนี้จะเบานะครับ switching ก็คือโหมดของระบบ ไฟฟ้าวงจรที่อยู่ข้างในที่ ถือว่าเป็นเป็นชิ้นอุปกรณ์ที่เบานะครับสำหรับสายช่าง นะครับเอา ตัวนี้ก็จะเป็นงานของบริษัทนะครับเป็นคุณภาพ ชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับทั้งหมด ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็พี่ๆก็ไป search ดูใน Google เด้อว่าอุปกรณ์ตัว คอร์ส อี คิว พวกนี้การทำงานมีความยุ่งยากไหมเป็นแบบไหนอนาล็อกนะครับ ชุดอนาล็อกผมว่าง่ายที่สุดแล้วเนาะ อ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืม เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะครับมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยการคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงชาวรากหญ้าของพวกเรา นะครับเอาไว้ใช้งานเอาไว้รับงานหรือว่า อืม ท่านใดที่กำลังมองหานะครับเป็นของฝากนะครับผู้ใหญ่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ ที่มีคุณค่านะครับใช้งานแล้วก็ทำ ทำประโยชน์ได้เยอะนะครับ ทำประโยชน์ได้เยอะให้กับให้กับพี่เพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปรับงานเอาไปร้องเพลงหรือว่า อ่าเอาเป็นของฝากเนี่ยของฝากได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นคุณค่านะครับ นี่ครับ เสียงเพลง ที่พวกเราขาดไม่ได้นะครับ อ่ะฝากไว้โดยคลิปนี้นะครับก่อนปีใหม่เนาะชุดสองคูณสองนะครับ นี่เลย ก็เบอร์โทรติดต่อของพี่ซาวหนองบุญมากก็จะทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างเนาะให้พี่วินเพื่อนได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็โทรสอบถามรายละเอียดกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาติดตามครับผม เสียงดังนิดนึงครับอ่าดูภาพไปพลางๆ <laughs> เสียงดังเสียงดัง มีไม่กี่อย่างครับนี่ครับปลั๊กไฟ อี คิว cross แล้วก็ power ครับ ง่ายๆครับ อ่าผมลืมบอกไปว่า กล่องกล่อง rack เนี่ยมีทั้งกล่องไม้กล่องเหล็ก แล้วก็มีเนียมนะครับจนส่วนตัวผมใช้ของ มินีอ่าเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นมุอ่าพลาสติกแข็งนะครับ ซึ่งมันมี ความสามารถ หนึ่งและการละอองประเภทฝนได้นะครับกันความชื้นได้ดีครับผม แล้วก็เบายกง่ายครับผม นี่ครับ ตัวนี้ไม่แพงครับ ตัวนี้เป็น แปด ยู ครับผม แปด ยู ได้ประมาณนี้แหละ อ่า มี แปด ยู มี สอง ยู สี่ ยู หก ยู แปด ยู สิบ ยู ขึ้นไปนะครับ อ่า ให้ดูคร่าวๆครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ